ปากันทำแล้วครับกับบ่าวเหนือพาเพลิน ช่วงตามล่าหาของกินครับผม นะนี่เห็นอีพอจะหูก็ว่าจะย่างอย่างกิน วันนี้ผมจะย่าราดหน้าครับ ราดหน้า น้ำข้นๆ วัตถุดิบหลักของเราก็ เส้นก๋วยเตี๋ยวครับเส้นใหญ่ กระเทียม เนื้อหมู ผักรวมครับ เครื่องปรุงก็ ฝาเขียว แล้วก็ซอสน้ำมันหอย น้ำปลา ชูรส รสดี พริกไทยป่นแล้วนี่แป้งมันครับแล้วน้ำมันพืชครับผม มีแค่นี้ครับวันนี้เราจะทำกันง่ายๆนะครับ ไปเอาไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า มาตอนแรกครับ ไฟ ตั้งหม้อ กระทะของเรา ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยครับ เราจะผัดเส้นก่อน เราจะผัดเส้นมันก่อน กระเทียมครับผมกระเทียมลงไปนิดหน่อย เกินหนึ่ง นะ ผัดน้ำมันผัดกระเทียมให้มันหอมๆกันครับ เบาไฟนิดนึง เส้นมาผัดครับ ผัดเส้นก่อน ผัดให้มันหอมๆนะครับ อ่า หอมได้ที่แล้วครับผมเส้นของเรา เส้นเกรียมๆนิดหน่อย อ่ะพอแล้วครับเส้น ตักออก ใส่หม้อไว้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำมันครับ ทำน้ำราดหน้า อ่านี่นะครับเส้นนั้น ควันออกงุนๆเลยหอม ไปเอาไปย่างน้ำราดหน้ากันต่อครับผม เปิดไฟใส่น้ำมันหั่นนิดหน่อยครับ อ่า เอา กระเทียมครับผมลงไป เทียม เนื้อหมูครับ ใช้เป็นเนื้อสันคอนะครับ นุ่มๆหน่อยๆ เอาจะปรุงหมูน้อยหนึ่งให้มีรสชาติ ฝาเขียวครับใส่ไป หมูเริ่มสุกแล้วนะครับ ใส่ผักครับผม นี่ผักของเขา ใส่ลงไป อ่า เดี๋ยวเขาให้ผักเขาอ่อนตัวลงนิดหน่อยครับ ผักเขาเริ่มอ่อนตัวแล้วนะครับ มาจากนี้เขาก็จะมา ใส่เครื่องปรุงครับผม อย่างแรกฝาเขียวครับใส่ลงไป ซอสหอย น้ำปลา นิดหน่อย อ่า รสดีครับ ผงนัว ชูรส นิดหน่อย พอ จากนั้นก็ ตะกี้ลืมบอกครับนี่น้ำตาล อ่ะ ผัดต่อครับ
จริงๆใส่เต้าเจี้ยวเลยนะครับ แต่ผมไม่มีเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวหมดเลยใส่ โอเค
เติมน้ำครับผม เติมน้ำเรียบร้อยเขาก็จะ ต้มครับ ต้มผักเขามันเปื่อยๆกัน ต้มผักเปื่อยๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะมาทำขั้นตอนกันต่อไป ต้มผักไปก่อนครับ นะ ร้อยครับผักเขาก็เปื่อยได้ตีละ ขั้นตอนต่อไปของเขา เราจะมาใส่ พริกไทยครับ พริกไทยป่น ใส่ลงไป หอมๆหน่อย ใส่ลงไป ไทยป่น ปรุงสีน้ำด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยครับ อืม คนก่อน ไหน สีน่ากินได้เห็นก็ ส่วนการปรุงรสชาติก็ตามใจชอบครับ มักเค็มก็ใส่เค็มมักหวานก็ใส่น้ำตาล และนี่ผมจะปรุงแบบพอดีพอดีนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่มได้ครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปครับ แป้งมันครับผมใส่ลงไป แป้งมันละลายน้ำนะครับ อ่ะเอากัน โคนครับ ได้ที่หรือยัง เอาความเหนียวได้ที่หรือยัง ยัง อีกนิดนึง นี่ ตอนใส่แป้งมันก็พยายามค้นนะครับละลายน้ำให้ดีๆ ถ้ามันมันจะจับกันเป็นก้อนนะครับ โอเค เรียบร้อย ความเหนียว ประมาณนี้ครับ พอละ ไป เอาไปจัดใส่จาน กินข้าวกันดีกว่าครับ ร้อยครับผม ราดหน้าของเขาเติมพริกนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน คลุกก่อน เข้าก่อน อันนี้ผมเติมแค่พริกนะครับ หน้าเส้นใหญ่ นะ ร้อย <coughs> มา ชิมกันดูแล้ว นะ อืม อร่อย เส้นนุ่ม รสชาติ กำลังดีเลยครับ รสชาติหวานหวานเค็มๆน้อยๆ ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำเปยเหมาะขนาด ทำง่ายๆครับผม มีเส้น มีผัก มีจีน โจ๊กเปล่า เส้นนุ่ม เหมาะขนาด อืม เหมาะนอน สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ ลาไปก่อนตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผ่านพ้นไปละกับราดหน้าของ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ